สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ครับ
Pakhe Channel แนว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 จ้า วันนี้ก็ยังคงอยู่ในเทศกาล trailer teaser pilot
เคลียร์แลนซ์ของเก่า
อืม
clearance clearance อันนี้ก็ยิ่งกว่ายิ่งกว่าเอ่อยกลังนะจ๊ะ
ใช่ใช่
อันนี้คือยกโกดังไปเลยนะครับทุกคน
อืม
เพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังทำพวกอย่างเงี้ยอยู่เนอะแล้วก็ถ้าใครมีแนะนำเรื่องอะไรแบบไหนยังไงก็ เอามาแนะนำกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน จี เอ็ม เอ็ม สองพันยี่สิบสี่ part สอง Up and Above อ่า
ใช่
ซึ่งช่องอื่นเขา
ที่
react กันไปร้อยปีแล้วอืม
ซึ่งช่องอื่นเขาน่าจะยอดยอดอ่า sub อ่ายอดการวิวเนี่ยประมาณสี่แสนและ แต่ของเราเพิ่งจะเริ่มเริ่มมาเออเริ่มทำนะจ๊ะ
อืม <laughs>
แล้วก็งั้นก็ขอเปิดประเดิมด้วยเรื่องนี้เลยละกันกับ Sweet Tooth Good Dentist ทันตแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ พี่เป็น rewatch นะบอกก่อน เพราะว่าพี่ทำกับแฟนบอยมาแล้ว
ไม่เป็นไร
มาร์คโอมใช่ไหมฮะมาร์คโอมใช่ไหม
เออมาร์คโอมแต่ต้องทำพี่ปอนเรื่องนี้เพราะว่าลูกหนูมีลูกแล้ว
มาร์คโอ ม โอ้ย นะอะหลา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 
เออ
ใครใครใครออฟมีลูกคือใครใครคือลูกออฟ
น้องมาร์คน้องมาร์คน้องมาร์ค
อ๋อมาร์คเป็นลูกออฟอืม
อืม อืม
มาร์คเนี่ยสำหรับพี่ไม่รู้จะจัดอยู่ใน category ไหน เพราะว่ามันมีความกวนตีนสูง <laughs> มันมีความ
<laughs>
มีศักยภาพที่เด่นชัดอะไรอย่างเงี้ยมันมีความ
ทันเลน
เออ
ทะเล้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วคือชอบน้องในการแบบดีไซน์ตัวละครเนาะเวลาเวลาน้องทำมีผลงานอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยน้องดีไซน์ตัวละครได้ได้ดี
อืม
แล้วพองานอีเวนต์ก็ทำผลงานออกมาได้ดีจริงๆ
ใช
อื่ม
เป็นที่ทำถึงคุณน้า คุณน้า
จริง
ที่สุด
ทำถึงมากอะไรเงี้ยชอบชอบชอบแล้วก็ประกอบกับ
ไม่น่าแต่แปลกเนอะ คู่มาร์คโอมอ่ะจริงๆมันในในซีรีส์มันแทบไม่ได้เล่นด้วยกันเลยแต่แบบมันดันมีเคมีออกมา
นี่จริง
จริงอืม
เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วอ่ะคืออันเนี้ยตั้งแต่แรกๆเลยนะที่แบบว่าไปดูมาร์คโอมอ่ะกับช่องแฟนบอยนะพี่แบบโอ้โหมัน มันต้องมีอะไรสักอย่างนะของมาร์คโอมเนี่ยนะมันต้องมีนะมันดูความแบบอะไรยังไงใดๆอะไรเงี้ยรู้สึก
เนาะ จริง จริงๆ Last Twilight มันต้องเป็นมาร์กน้ำตาลนะจริงๆแล้วอะ
แบบ ถูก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 
เออ
แต่มาร์คน้ำตาลก็ก็พอได้อยู่
แล้วมัน ก็แซบก็แซบก็แซบ
ก็ได้อยู่เอ
แซ่บ
อ่ะก็แซบแต่ว่าน้องโอมก็น่ารักมากนะ
อ
น่ารักแบบน่ารักมากอ่ะชอบมากอ่ะแล้วก็แบบโอ้โห
อืม อืม
เอาจริงๆพี่เคยเคยคุยกันไว้ตอนที่แบบว่าไปสัมภาษณ์ตอนที่แบบเป็นอัพบัตเบอร์ part หนึ่งอะเนอะแล้วก็ไปได้แล้วก็แล้วก็มีโอกาสเออไม่ใช่มันจะมีสัมภาษณ์คือไปสัมภาษณ์อ่ามาร์คด้วยแล้วก็สัมภาษณ์น้องโอมด้วยแต่ว่าคนละทีกันแต่ตอนที่สัมภาษณ์น้องโอมอะ
อืม อืม
ก็รู้สึกว่าน้องอาจจะมีความเป็นแบบว่าที่เสาเข็มมันนึกออกปะ ว่า
อืม
อืมอืมอืม
เออเป็นมีความแบบว่าที่เสาเข็มของ จี เอ็ม เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอืมแล้วมันต้องมากับมาร์กอะแล้วพอมากับมาร์กจริงแล้วแบบเนี่ยเห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันมีเคมี
เลิศเลยเออ
อย่างเงี้ยเออ แล้วก็เลยได้มาเรื่องนี้จ้า
เตรียมเลย LOL คราวหน้ามาแน่นอนคู่นี้
จริงจริงจริงต้องมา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 จริง
จริง
เฮ้ยพูดถึง แอล โอ แอล
อ่ะ
<laughs> โอเคจ้ะทุกคนแต่ว่า
สรุปแล้วเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าที่อะไรนะพี่ปอน
แฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ Sweet Tooth Good Dentist นะจ๊ะทุกคน
อืม
แต่ก่อนที่เราจะชวนทุกคนไป
อืม
React พร้อมๆกับพวกเราอันนี้เราต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยเช่นกันนะครับสำหรับทุกการสันับสนุนที่มีมาโดยตลอดนะครับ
คร บ
ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะครับ การกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์รวมถึงการกดกระดิ่งรู้ก่อนเลยครับ อันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ และตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับทุกคนที่กด Super Thanks ให้เราต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าสมมติดูแล้วชอบก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ หรือว่ายังไงก็อย่าลืม Subscribe เราด้วยนะจ๊ะ เอาละครับ เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่เราจะชวนทุกคนไปดู
อืม
Sweet Tooth Good Dentist ไป
ไปจ้ะ
โอ้โห
เร็วๆ คนดูเขารออยู่
อุ้ยน้องโอมลูก
รู้แล้วนะ
อืม ดูดิ
แน่ หลายคนอาจจะสงสัยกันนะครับว่าพวกเราสองคนเนี่ยมันเป็นแฟนกันได้ยังไง
เออ
วันนี้ซองจะมากินโดนัทที่คิวยาวที่สุดในตอนนี้ สักครู่นะครับ ฮัลโหลจ้ายาย เออ เดี๋ยวเสร็จงานแล้วโอนเงินให้นะ ขออภัยครับมีสายจากทางบ้าน เรามาต่อกันนะครับ
อืม
เชี่ยซองพรุ่งนี้ส่งรายงานอ่ะ
กูไลฟ์อยู่
สวัสดีครับ กั๊กนะครับ เฮ้ยวันนี้มึงไลฟ์เป็นคนเดียวนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไปดินเนอร์สิครับวาเลนไทน์ใครเขาทำงานกัน อ๋อคุณลืมโซนนี้
คนดูน้อยเชียวนะวันนี้รักกันมากใช่ไหม เดี๋ยวซองจะกินช็อกโกแลตให้หมดโลกเลย
อื้อหือ
โห แก้มมึงโคตรตุ๋ยอะรู้ป่ะ มึงเลิกแดกพวกของหวานแล้วก็ไปหาหมอฟันเถอะ
มึงออกเงินให้กูปะล่ะ
ที่คณะทันตะมีโครงการรักษาฟันฟรีนักศึกษาแพทย์ มึงดูดิ
จิติเรน
ติดเรน
สวัสดีครับผมชื่อหมอเจนะครับ
เฮ้ยน่ารักเลย
พร้อมรับตรวจเลยไหมครับ
เขาหล่อนะครับ แต่เขาก็แปลก
เขาแปลกตรงไหน
วันนี้มันเงียบๆนะครับ
พอดีว่าหมอลืมเอาลำโพงมานะครับแต่คนไข้ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวหมอร้องเพลงให้ฟังครับ
ภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉัน
ตลอดสามเดือนนี้คุณต้องทำตามที่ผมบอก
สามเดือนเลยเหรอหมอ
นี่เบอร์ของผมฉุกเฉินอะไรก็โทรมา อ๋ออย่าโทรมาจีบผมก็พอ เม็ดนี้จะเอาไปเช็คว่าคุณแปรงฟันสะอาดหรือเปล่า
อุ้ย
ฮัลโหลครับ พอดี roommate โดนงูกัดนะครับ ต้องพาไปหาหมอไว้วันหลังนะครับ รับอะไรดีครับ รับคนไข้ไปหาหมอครับ โอ้หมอ คนมันต้องทำมาหากินป่ะ แบบเนี้ยถือว่านอนแล้วได้ตังค์แล้วนะ ไม่ต้องกลัวนะ อยู่กับพี่อะไม่มีเจ็บ ยังปวดอยู่ไหม
ไหนหมอบอกว่าอยู่กับหมอไม่มีเจ็บไง
พูดมากขนาดเนี้ย แสดงว่าไม่เป็นไรแล้ว
แฟนเหรอ
ไม่ใช่เว้ย
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นดูแลเคสไหนดีขนาดนี้ นี่หมอหรือแฟนวะ
ที่หมอทำให้มือขนาดเนี้ยเขาอยากเป็นแฟนมึงชัวร์
พี่เขาทำตามหน้าที่ปะวะ
ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าพี่กัปตันเจ้าของร้านมึงเนี่ยกูว่าจีบจริง
ตรงไหนครับ
พี่กัปตัน
ตรงนี้นี่แหละ วันนี้วันเกิดไงจำไม่ได้หรอ
อันนี้หมอจริง
ไม่หมอไปไม่ไหวอ่ะ
นี่มันสุขภาพของคุณนะ
หมอก็พูดได้นี่ หมอไม่ใช่แต่แบกแบบผม ถ้าผมไม่แบก แล้วใครมันจะแบก
ผมไง
ครบสูตร romantic comedy
ใครบอกคู่ของเราอ่ะเขาเรียกว่า romantic therapy ต่างหาก
โปรดเธอคุณหมอช่วยผมหน่อยได้ไหมจะให้หมอทำยังไง รักษาผมให้หายแบบนั้นคงรักษาไม่ได้ ใจร้ายไปไหม
น้องวิว
ใครน่ารักจะตายใจเย็นก่อนหมอแค่คิดว่าเรื่องแบบนี้
น้องปูน
รับแบบนี้ไปเลยไหมครับ
กัปตันแต่ละสอง
ไม่
ลาน
หมอเจ
เฮ้ย
อุ้ย
ทำไมต้องจุกๆอ่ะห่วงเหรอ
ผ่านไหม
ไม่แน่ใจอ่ะ ขอดูใกล้ๆแล้วกัน
ถ้าหากว่าเราได้รักกัน
ลูก
กินของหวานดึกๆแบบเนี้ย
นี่นะ
อยากเจอหมอฟันเหรอครับ
อุ้ย
ฉันชอบ
เริ่มสิงหาคมเลยเลยไหม จะได้เวลาถ่ายทำเดือนหนึ่งกับพีโพ
เออ
แล้วก็โพสต์ให้จบ
โหด
ภายในเดือนหนึ่งได้ไหม
โหดไปนะพี่ปอนโหดไปไหม
เหรอโหดเหรอ
อืม
น่ารักเนอะ
น่ารัก น่ารักทั้งคู่เลย
น่ารักมาก
อืม
มาก
เคมีดี
จริง เคมีดีมาก เคมีดีมากๆอืม
แล้วก็สั้นๆน่ะพี่ก็เห็นว่ามาร์คมันดีไซน์การแสดงออกมาแบบอีกแบบหนึ่งเลยนะมันที่เราไม่เคย
อืม
อืม
เห็นเหมือนการแสดงนี้ของของมาร์คเออเอออะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้
แล้วน้องโอมก็น่ารักอะเคมีแบบหูเคมีฉ่ำมากนะคู่เนี้ย
น้องอมยิ้มยิ้มแบบสายตายิ้มได้อ่ะ
เนอะ ยิ้มเปลี่ยนโลกเนอะ
อืม
ไม่แล้วสายตานางยิ้มได้อ่ะ
เนอะเวลายิ้มแล้วยิ้มแบบว่ายิ้มเปลี่ยนโลกอะเพราะมันไปหมดอะทั้งตาทั้งปากทั้งอะไรอย่างเงี้ย น่ารักจังเลยอะดูแล้วมีเสน่ห์มากอะ แล้วเป็นคนที่รู้สึกว่าแบบ พอถึงเวลาที่ต้องไปหาหมอฟันแล้วแบบหมอฟันต้องแบบ ชอบเห็นรอยยิ้มของคนคนเนี้ยนึกออกไหม เออ น่ารักจังเลยอ่ะแล้วได้คู่กันด้วยได้คู่แล้วเป็นสองคนที่พี่ชอบมากเลยนะแล้วได้คู่กันนี่บอกโอ้โหตายละ เฮ้ยชื่นใจ ดีดี
เสาหลักของแกรมมี่มาใหม่แล้วจ้ะ
ใช่
ใช่ใช่ได้คู่ใหม่ของแกรมมี่แล้วล่ะ
หลักของเจมมาแล้วจ้ะ
รับรองได้อันนี้คือเสาเข็มแน่
เออ
แล้วก็วิธีการเล่นน่ะพอมันออกมาแบบเนี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบโอ้โห แป๊บเดียวเนาะแค่แป๊บเดียวอ่ะเขาเอาเราอยู่หมัดเลยเนาะ ทำกราฟิกให้มันดูเป็นวัยรุ่นทำเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ใช่ไหมนึกออกแล้วปะแล้วก็มีไลฟ์แบบว่า เหมือนกับเรื่องเนี้ยคือคุณจิตติเลนอ่ะคือแต่งให้แกมมี่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะ
เป็นไปได้
ยังไม่ได้เป็นแบบนิยายเลยนะแต่ว่ามันกำลังจะเป็นนิยายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะถ้าใครรู้ก็มาเอาอีกแล้วเห็นไหม ข้อมูลไม่เคยมี มี
พวกพี่รู้อะไรกันบ้างเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้
แววมาเฉยๆซื่อๆเออ
เอออืม
โอเค แล้วก็ แล้วก็ตัว ด้วยความที่มันเป็น ไพลอตเนาะ ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่เติมเป็นไพลอตอยู่อืม
ตามนั้น
มันเป็นไพลอตที่รู้สึกว่าน่ารักอะอยากอยากเห็นแบบเรื่องต่อเลยอะทันทีเลยอะ โอ้ทำไงดีอะทุกคน เธอมันจะมาก่อนฉันบวชไหมนะ
<laughs>
ทุกคนนะไม่ได้นะ
ต้องมาก่อนสิพี่ปอนต้องมาก่อนเออ
เนาะ เออมันเป็นสองพันยี่สิบสี่เนาะสองพันยี่สิบสี่เนาะ Up and Above เนาะ
อืม
คิดว่าคิดว่าเขาน่าจะเร่งถ่ายเพราะว่าเดี๋ยว L L ปลายปีต้องมีอีกอันหนึ่ง
เออเออไม่แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมออฟ
อืม
ประเด็นคืออะไรรู้ไหม E Up and Above part หนึ่งอะยังออกไม่ครบเลยนะ
ยังไม่ครบเลยจ้ะ
อืม
อย่าว่าแต่เอาไออย่าอย่าว่าแต่ E Up and Above part หนึ่งเลย E สองพันยี่สิบสาม
สองพันยี่สิบสามยังไม่ครบเลยจ้ะ
ยังไม่จบเออ
อืม
เธอแล้วคิดดูสิจะยังไงเนี่ยเออรออะไรกันอยู่ทุกคน
อ่ะแล้วคนที่อยากให้ react เมื่อกี้รู้สึกไงจ๊ะ
เออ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 ไหนซิไหนซิด็อกเตอร์
ชอบสิชอบหลานเออ ก็ จริงๆอ่ะได้ดูเรื่องที่ที่มาร์คเล่นหลายเรื่องนะแต่จริงๆก็จำมาร์คไม่ได้เลยเออจำไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่าเล่นเรื่องแบดบัดดี้เออแบดบัดดี้แล้วก็รีแอคก็จำไม่ได้ว่าน้องเล่น
ใช่ อืม อืม
แล้วก็พี่ปอนป้ายยาให้ไปดูแฟนผม
อาจารย์มันเอ่อพอแฟนผม
เออแฟนผมประธานนักเรียนเออแต่จำน้องได้จากเอ่อพระจันทร์มันไก่อืมเริ่มจำน้องได้จากพระจันทร์มันไก่แล้วก็
อืม
นี่น้องได้เข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดนะแต่พลาดไป
Last Twilight
อืมรางวัล
อืม
นะ
อะไรรางวัลอะไร
คมชัดลึกอวอร์ดสมทบชาย
อ๋อเหรอแล้วใครได้สมทบชายใครได้
แต่เขา สมทบชาย พี่ชาย
อ๋อ
อืม อืมอืม
จากมาตาลดาเหรอ
อืมพี่ชายจากเกมรักทรยศ
อ๋อ
และพี่ชายได้รางวัลนำชายด้วยจาก
มาตาล
มา
ภัตร
ดา
คือพี่ชายได้สองรางวัลเลยอ่ะ
ดาอืม อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะกลับมาที่หลานเราก่อน
คุณภาพคุณภาพ อืม
อืม
ดีดีดีเพราะว่าเห็นน้องเป็นคนที่เล่นมีศักยภาพนะตอนที่เล่นเรื่อง Last Twilight อะไรอย่างเงี้ยช่องเราไม่ได้ react เนาะแต่ว่าได้ก็ไปดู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 จนแบบว่า พรุนเลยล่ะเออเป็นคนที่มีความสามารถเก่งมากเออชอบที่เล่นมีฝีมือโอมก็เล่นนั้นก็รับบทเป็นออกัสนั่งจำชื่อได้เลยในเรื่องนั้นนะเออเขาก็ มีความสามารถมีของแล้วก็สองคนเนี้ยถึงแม้ว่าในเรื่องนั้นน่ะโอเคไม่ได้ไปไม่ได้ไปจิ้นเขาเนาะเพราะว่า รู้สึกว่าชอบคู่มาร์คน้ำตาลด้วยตรงนั้นเออทั้งคู่ก็เหมาะสมกันมากอะไรอย่างเงี้ยเออก็
อืม
พอดูเรื่องนี้ คิดว่าจะต้องดูแน่ๆเพราะว่าหนึ่งเรื่องมันน่าสนใจเออจิตติเรนเขาก็คุณจิตติเรนเขาค่อนข้างจะเขียน นิยายน่าน่าสนใจอ่ะเออเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
อืม
ที่สองนะที่มันเกี่ยวข้องกับทันตแพทย์เรื่องแรกที่เราเคยดูกันละปลาบนฟ้าก็ของคุณจิตติเรนเหมือนกันอืม
บนฟ้า
เนื้อเรื่องน่าสนใจนักแสดงน่ารักเคมีดีอืมเมื่อกี้การเล่าเรื่องก็ก็ดีนะเปิดขึ้นมาแบบว่าเป็นแฟนกันแล้วแล้วก็มาเล่าว่าเออจริงๆแล้วเป็นยังไงตัดเล่าเรื่องสลับตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาของทั้งสองคนเพื่อให้รู้ว่าเออแต่ละคนเป็นยังไงรู้สึกกันยังไงอะไรเงี้ยพัฒนาการความรักเป็นไงคือดู พอเราตัวนี้จบอะเข้าใจเนื้อเรื่อง ขายของได้ดี คือได้เอาไปขายของเพื่อจะแบบว่าให้ได้สปอนเซอร์มาเนี่ย คนดูปุ๊บ get ทันทีว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องความรักยังไง เกิดขึ้นยังไง อะไรอย่างเงี้ย พัฒนาการยังไงใช่ไหมเออ แล้วก็มีหมอจิมเข้ามาเป็นตัวละครที่ นะ เป็นตัวละครที่อาจจะแบบว่าทำให้ความรักของคนนี้แกว่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็รู้นะว่าผลลัพธ์เขาได้ตั้งได้กันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เพราะว่าหมอจิมน่ารัก
ไม่ได้ก็เดี๋ยวหมอจิมมาทางนี้
ไม่ได้สิห้ามไปยังน้องซีเขาของน้องซีลูกอืม
ลูกซีเหรอ
หมอจิมของน้องซีของลูกซีลูกอืม
เออ
ไม่แย่งไม่แย่งหนูสิคะแม่
ใช่
<laughs>
เออ อ่าลูกล่ะลูกล่ะว่าไง
ไม่รู้ผมว่าคอมทอมจิติเลนเนาะเขาพอเขียนพล็อตแบบนี้แล้วมันเข้าทางเข้ามือเขาแหละ แล้วแต่ว่าของคุณจิติเลนอ่ะส่วนใหญ่มันจะแทรกอะไรหลายๆอย่างซึ่งอันนี้ต้องรอดูในซีรีส์ว่าแทรกปมอะไรบ้างไหมแทรกความข้อคิดอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่เขาจะมีแหละแต่พอมา
อืม
อืม
แนวทางเนี้ยแนวทาง แนวทาง rom-com puppy love อย่างเงี้ยแบบ มันเนาะมันเข้าทางเข้ามือเขาเหลือเกิน บวกกับสองนักแสดงนำซึ่งแบบเป็นคู่ที่ผมบอกคือตัวมาร์กเองยังไม่ยังไม่คิดเลยว่าจะมีคำว่ามาร์คโอมขึ้นมาเพราะแทบจะไม่ได้เล่นซีนเดียวกันเลย ใน Last Twilight แต่มันเกิดจากที่แบบ
เชื่อฉัน
เหมือนหลังจากซีรีส์ on แล้วก็มีการแบบ เห็นน้องก็ในทวิตเตอร์เนาะก็คืออาจจะมีคุย ไลฟ์กับน้องบ้างมันเลยกลายว่าเออพอเขาไลฟ์คู่กันแล้วมันมีเคมีอ่ะ แล้วพอ
ใช่ใช่
แล้วเลยแอล แอล ดันได้จับคู่กันมันก็เลยกลายว่า คนเห็นเห็นมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้มาร์คซึ่งแบบผมว่าเห็นว่าน้องน้องมีความพยายามมานานแล้วหมายถึงว่าแต่ก่อนเนาะตั้งแต่เป็นตัวประกอบมาตัวสองตัวสามจนขึ้นแบบดีใจกับน้องด้วย ในการขึ้นมาเป็นตัวหลักอะไรเงี้ยแล้วก็ดันน้องโอมขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ย
อืม
น่าดูน่าดูดูจากเนื้อเรื่องแล้วคือน่าจะดูแบบสบายๆแล้วก็สบายนะแต่ว่าเราได้น่าจะได้อมยิ้มไปด้วยตลอดเวลาอะไรเงี้ยกับความรักของ ทันตแพทย์หนุ่ม กับนักรีวิว มาร์คโอมคู่นี้ต้องมาแน่ๆมาแน่นอน
ใช่ที่ รู้สึกมันออกออกออกไปนอกมหาลัยนิดนึงถึงแม้ว่ายังอยู่ในรั้วมหาลัยแต่ว่าคอนบริบทมันไม่ใช่อยู่ในห้องโรงห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่
อืม
มันเป็น มันต้องเป็นแบบว่า ซีรีส์ feel good
อืม
อืม
feel very very good เพราะดูแค่นี้เราก็ยิ้มตามเราก็ช่ำแล้วเนอะมันดูแล้วแบบ
ใช่
เออมันคนแบบเอาตรงๆนะคือ จะพูดว่า ซีรีส์ของคุณจิตติเลนอะมักจะทำให้เราอิจฉาคนมีแฟนและอยากมีแฟน
อ่ะจริงจริง
อืมใช่ไหมเออ
นึกออกไหมเพราะว่ามันจะมีความแบบ ความงุยใดๆของการตอนที่แบบว่าเข้าพระเข้านายนึกออกไหมความแบบ
อืม
แล้วมันจะเป็นลูกแบบ
ตอนเขาจีบกันอ่ะเขาจะมีลูกล่อลูกชนที่น่ารัก
เออ
อ่า
ใช่ใช
เออ <clears throat> แล้วมันก็จะเป็นขนบวายนะเจมส์เนาะมันเหมือนจะเป็นแบบไม่คือมันจะมาเป็นแบบว่าเป็นผู้ชายกัน
่ อืม
แล้วพอแบบว่าอยู่ด้วยกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็แบบเหมือนแบบมันจะได้ลูกเท่อะนึกออกไหม
อืม
อืม
คือกับ feel แบบพวกเนี้ยมันจะมาแล้วมันได้ลูกเท่พอมันได้ลูกเท่ปุ๊บแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันอยู่กับมันนาน
อืม
มันอยู่กับมันได้นานอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่รู้สึกว่ามันดูอันเนี้ยแล้วมันดูแล้วมันแบบ ไม่มีซีนไหนไม่อมยิ้ม นึกออกปะคือมันเห็นแล้วแบบคือตั้งแต่วินาทีแรกที่เปิดเราก็ยิ้มแล้วอะเพราะว่าความน่ารักของน้องโอมเนอะแล้วยิ่งไปเจอแบบว่าคุณหมอหน้าหมาคือใส่แมสหน้าหมาอย่างเงี้ยคือแบบยิ่งแบบยิ่งทำให้เราแบบยิ้มกว้างขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้ววิธีการจีบของนางการแบบลูกเล่นลูกล่อลูกชนของนางเรารู้สึกว่าโอ้ตายแล้ว
จริง
ถ้าหมอหล่อขนาดนี้นะ ฉันฉันยอมแบบ เลาะฟันตัวเองแล้วก็ไปหาหมอทุกวันอะเอาดี
งั้นหมอบอกว่างั้นใส่ฟันปลอมจบ
ๆวายแล้วก็บอกว่าทำฟันปลอมใหม่สิหาย
อืม
หายทุกวัน
ขอ
ไม่รู้ว่า
ขอรักษารากฟันแล้วกันได้เจอกันนานๆบ่อยๆ
เออเออเออ
<laughs>
อ๋อคุณหมออ๋อแป้งแต่ว่ามันแบบฟันมันไม่ดี
เออ เออ
เออเออ แล้วมันมันทำให้เรารู้สึกแบบชวนชวนติดตามจริงๆแล้วก็ลุ้นจริงๆว่าเมื่อไหร่จะได้จะถ่ายแล้วก็อยากดูแล้วอ่ะเอาดีๆอยากดูแล้วจริงๆเนาะ
อืม อืม อืม
แล้วคิดว่ามาร์กอ่ะน่าจะแบบเอาจริงบทอย่างเงี้ย
ชอบ
คิดว่ามาร์คน่าจะ improvise เยอะอะได้เยอะอะแล้วมันจะมีอะไรที่เราแบบไม่คาดคิดแล้วมีอะไรที่น่ารักน่ารักมาให้เราดูมากมาย
นางต้องมีอะไรมาขายผู้กรรมอ่ะนึกออกปะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เออ
หมาเมื่อกี้ถ้ามีในซีรีส์จริงน่าจะหนักกว่านั้น
เออ
ใช่ใช่ เขาต้องเป็นคนที่แบบว่าดีไซน์การแสดงออกมาได้อะมีภาพในหัวการแสดงแบบว่าตัวละครจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้
ใช่ใช่
มีกิมมิกเนาะเขามีกิมมิกในหัวอะไรเงี้ย
ยอืม ใช่อืม
แล้วน้องโอมก็ก็เป็นคนที่ดูเรารู้สึกแบบมี passion กับเรื่องการแสดงหมายความว่า
อืม
ดูเขารู้สึกแบบ intention ที่จะเล่นอ่ะเพราะเพราะว่าตอนที่พี่ไปดูคอนเสิร์ตแบบ Last Twilight Live on Stage อ่ะ
อืม
โอ้โหดูแล้วรู้สึกแบบ คือน้องแบบใหม่มากอะนึกออกไหมกับการขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอะแล้วใหญ่มากนึกออกไหมแต่พอขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ปุ๊บอะมันจะเหมือนแบบ
อืม
jump blocking อะฉันอยาก jump blocking คือกลัวพลาดกลัวผิดอะไรอย่างเงี้ยจนจนเรารู้สึกเอ็นดูอะเพราะมันเห็นความตั้งใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งเจอเข้าไปแบบนี้อีกโอ้โหยิ่งแบบ เออดีใจกับน้องอะที่แบบว่าน้องแบบเนาะก้าวขึ้นมาเป็นแบบว่าตัวนำแล้วอะไรเงี้ยเออดีจังเลย
ครับ
แล้วด้วยความน่ารักของน้องด้วยโอ๊ย
อ่ะนี่เขาฟังเรามาสักพักหนึ่งเขารู้แล้วว่าช่องเนี้ยดันแน่นอน
ไม่รู้จะชมยังไงแหละ เออดันเซพูดเลยว่าดัน
ดัน ปากฮีดันเออปากฮีดันอืม
แน่นอนแน่นอนอืมโอเคแล้วเธออะดันไหมดันยังไงชอบซีนไหนชอบเพราะ
อืม อืม
เออบอกมา
อะไรมาบอกเราได้ยังไง มาบอกด้วยนะอย่าลืมเด้อเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่า
อืม
in detail มันคืออะไรใครมีข้อมูลเชิงลึกใดๆมีมิติไหนมาเล่าให้ฟังก็อัญเชิญนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลย
คอมเมนต์ไว้เลยอืม
ใต้คลิปนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะแบบเออ ไหนคอมเมนต์ไหนมันเด็ดมันโดนถ้าสมมติว่ามีแบบมีโอกาสได้คุยกับผู้กำกับเราก็อาจจะแบบมาไปถามนะคือถ้าสมมติตอนซี
อ่า
อืม
รีส์มัน on อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะมันก็จะเป็นโอกาสของของพวกเราด้วยแหละที่ได้เปิดอะไรมากมากขึ้นกว้างขึ้นเพราะว่าคอมเมนต์ของทุกคนนั่นเองนะครับอันนี้คือหนึ่งในการสนับสนุนที่ดีมากๆจริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งการสนับสนุนที่ดีมากๆสำหรับพวกเรา
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะครับการกด subscribe ไลค์หัวใจแชร์รวมถึงการกดกระดิ่งรู้ก่อนต่างๆนานาอันนี้ก็ต้องเป็น ต้องได้รับความขอบคุณมาจากพวกเราเป็นอย่างสูงนะจ๊ะนะครับแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะถ้าคลิปนี้มันใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับหรือ เอ๊ะอีมันช่องอะไรนะกด subscribe ไปก่อนก็ไม่ว่ากันนะทุกคนนะ
อืม
นะครับเอาละครับวันนี้พวกเราสามคนคงต้องลากันแล้วนะครับขออนุญาตไปแปรงฟันก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้หาหมอฟันเดี๋ยวหมอฟันด่า แล้วเจอ
<laughs>
งั้นไม่แปลงละงั้นไม่แปลงละ
กันกับคลิปโอ้ย เหรออันอันนั้นหมอฟันบอกไปเถอะสกปรกพี่
เออ
คือถ้าแปรงแปรงไปแล้วแล้วมันเกิดฟันผงฟันผุอะไรหมอยังน่าดูไงนึกออกไหม
<laughs>
เอออย่าออกแนวซกมกกันลูก
เออขออนุญาต เออขออนุญาตแบบว่าไปกินช็อกโกแลตให้หมดโลกเพื่อฉันจะไปหาหมอฟันก่อนนะจ๊ะเอาละครับแล้วเจอกันกับคลิปหน้านะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
บาย
บาย
Boy.